อ่ะล่างสุดนะครับล่างสุดคือ conscious เดี๋ยวดูภาพเอาง่ายๆเลย ล่างสุดคือ conscious mind สรุปมี3 3 3 level 3 ระดับ โอเคไหม3 level อันนี้มันดูมีเยอะๆ มีอะไรเยอะๆ ไม่ใช่นะ ไอ้ที่มันเป็นสามเหลี่ยมแล้วมันมีเลเวลเยอะๆ แต่เลเวลใหญ่ๆ ระดับใหญ่ๆ มีแค่ 3 ระดับ อันแรกคือ conscious conscious ก็คุณ conscious ก็คือจิตสำนึกของเราที่ใช้อยู่ใน physical ใช้อยู่ในที่โลกที่มันจับต้องได้ แต่จริงๆ คุณรู้ใช่ไหมล่ะ มันมีอะไรที่มันเยอะกว่านั้นที่มันเป็นเหนือที่มันเป็นอะไรที่จับต้องไม่ได้เป็นโลกของพลังงานและวิญญาณ คุณไม่รับรู้คุณรับรู้ไม่ได้เพราะคุณมองไม่เห็นมัน แต่ไม่ได้มองไม่เห็นมองไม่เห็นไม่ได้ความว่าหมายความว่าไม่มี
อืม
ใช่ไหมรู้ใช่ไหมเวลาไม่คุณลมมันมองไม่เห็น แต่คุณรู้ว่ามันมี
ใช่
ไฟฟ้ารู้มองไม่เห็นแต่รู้ว่ามันมีใช่ไหม
ใช่ คลื่น Wi-Fi
ขึ้นไฟฟ้ารู้ว่ามีเยอะแยะที่คุณมองไม่เห็นแต่รู้ว่ามีอะไรที่คุณเหนือกว่านั้น astral plane อะไรอย่างนี้แต่ว่านี่ subconscious mind จิตใต้สำนึกอยู่นี่หมดเลยนะครับ ควบคุมพวกนี้หมดเลยคือ astral plane อะไรต่างๆ ไว้จะค่อยมาอธิบายอีกทีหนึ่งแล้วกัน ก็เป็นเลเวลระดับต่างๆ ของเรื่องของจิตวิญญาณนะครับ สูงสุดคือระดับ God ระดับพระเจ้าอยู่นี่เลย ระดับพระเจ้ายาเวหรือบางคนเรียกว่าบุตดา หรืออะไรก็ตามแต่
อืม
เดือนนี้ก็คือ all that is ทุกอย่างนะครับ All that is คือสรรพสิ่ง เป็นหนึ่งเดียวกันหมดอยู่บนสุดเลยนะครับเลเวลสูงสุด นี่ระดับต่ำสุดก็คือเราระดับของต่ำสุดคือระดับของconscious จิตสำนึกที่เรามาใช้ในโลกนี้นะเป็นเหมือนที่เรียกว่าอีโก้นะครับเป็นอีโก้ก็คือเป็นหน้ากากอีโก้ก็คือหน้ากากอันนึงที่เรามาเหมือนหน้ากากที่คุณดำน้ำอ่ะเวลาคุณดำน้ำถ้าคุณไม่ใส่หน้ากากคุณมองไม่เห็น นะมองไม่เห็น
อืม
ไออีโก้ของเราเป็น personality เป็นบุคลิกของเราก็คือ มาเพื่อให้มาใช้ชีวิตในโลกนี้เพื่อที่จะเห็นมันอะเห็นมาสัมผัสมันได้อะสัมผัสมันได้ใช่ไหมแต่ไอเหนือมันมีเรื่องของวิญญาณเรื่องของ subconscious
พลังงาน
subconscious ที่ไม่ได้อยู่ใต้เรานะ ถึงแม้ชื่อมันคือจิตใต้สำนึกใช่ไหมแต่จริงๆมันอยู่ power เหนือข้างบนขึ้นไปอีกเยอะนะมีหลายหลายระดับเรื่องที่มองไม่เห็นนะครับ เรื่องของ subconscious ก็คืออันที่สองเนาะ เลเวล3สุดอันบนสุดคือ super conscious super conscious นี่คือความสุขอะ ecstasy ความแบบว่าเอาไว้ผมจะมาสอนนะนี่คืออยากสอนมากเลยคือเป็นนายแห่งสามโลกก็คือสามโลก จิตสำนึก จิตใต้สำนึก และจิตเหนือสำนึก จิตเหนือสำนึกนี่คุณจูนกับพระเจ้าหรือจูนกับ higher self จูนกับจักรวาล จูนกับ all that is คุณจะใช้คำไหนก็ได้แล้วแต่ universe พระเจ้าอะไรก็
ควอนตัม
คุณเป็นหนึ่งเดียวจำไว้เลยนะ บนเลเวลบนสุด มันไม่ใช่ว่ายากนะทุกคนก็แค่ฝึกเท่านั้นเอง มันจะโคตรมีความสุขเลย มันจะเป็นความสุขที่เหนือโลกนี้ มันเป็นความสุขที่คุณเป็นหนึ่งเดียวกับทุกสรรพสิ่ง คุณเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาล เป็นหนึ่งเดียวกับ แล้วคุณรู้ว่าอะไรคุณสามารถมีความปรารถนา แล้วก็คุณจะดับความปรารถนาที่ไม่จำเป็นนะ get ปะคุณจะมีความปรารถนาที่อยากจะมีความปรารถนาที่จะ ช่วยโลกนี้ อยากเป็นคุณค่า อยากจะทำอะไรที่มันเหนือโลกนี้ เวลาคุณทำประโยชน์ให้กับโลกนี้ ยิ่งคุณทำประโยชน์ให้คนมากเท่าไหร่เงินยิ่งหลั่งไหลมาหาคุณเท่านั้น
ค่ะ
Super Conscious นะครับจิตเหนือสำนึกคุณก็คือ เป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาล
กับจักรวาล
เวลาคุณนั่งสมาธิอัลฟา
อืม
ผมจะสอนเดี๋ยวสอนอัลฟาอีกครั้งหนึ่งเอามาแบบสั้นๆเวอร์ชันสั้นนะครับ
ค่ะเวอร์ชันสั้น
วันที่1
1 กุมภาพันธ์ค่ะ
ใช่
1 กุมภาพันธ์นี้นะคะ อาจารย์จะสอนเข้าสมาธิอัลฟานะคะ train โดยอาจารย์บัณฑิตเอง ซึ่งคอร์สนี้เนี่ยเป็นคอร์สที่เปิดมาให้สำหรับใครที่อยากโปรแกรมข้อมูลที่ดีๆ เข้าตั้งแต่ต้นปีเพื่อให้ปีนี้เนี่ยเป็นปีที่สำเร็จตัวอย่างคือแบบบอกจากใจเลยว่า เราทำได้มาทุกอย่างเนี่ยคือเริ่มจากตรงนี้คอร์สนี้ แล้วเมื่อเราโปรแกรมอย่างนี้ตั้งแต่ต้นปีอ่ะ
ใช่
ดูเลยว่าชีวิตปีนี้จะเป็นยังไงลูกหมายังไม่เห็นยังไม่รู้เลยว่าปีที่ผ่านมาจะทำได้ขนาดนั้นน่ะ
ใช่
จนทำได้ออกมาแล้วแบบบูชาคอร์สนี้มาก <laughs>
ใช่
แล้วก็รักอาจารย์มากแบบเราเข้าได้แล้วเราจะทำหรือจะเป็นหรือจะมีอะไรก็ได้ เพราะฉะนั้น
จริง
วันที่ 1 กุมภาพันธ์นี้นะคะ ราคาน่ารักมากจาก 20,000 บาทนะคะ เหลือเพียง 9,900 บาทนะคะ
ใช่แล้ว
ได้เจอตัวนะคะสำหรับออนไลน์ลงได้เลยค่ะ 6,900 บาท ราคาดีมาก 6,900 ในออนไลน์นะคะ ส่วนเจอตัวนะคะก็ 9,900 บาทเท่านั้น
ใช่แล้วคราวนี้มี product ใหม่ขึ้นมานะครับมี product ใหม่ผมนั่งคิดว่าเราทำเป็นกล่องสมาธิดีกว่า ชื่อว่ากล่อง
บัณฑิต
ประกาศสิทธิ์
ประกาศิษย์โอ้โห
กล่องบัณฑิตประกาศสิทธิ์นะครับเป็นซีรีส์ใหม่นะครับเป็นซีรีส์ใหม่เป็นลำโพงสีนี้แล้วก็มี สีขาวก็มีนะครับ แต่ประเด็นก็คือว่านี่สมมุติว่านี่เป็นธีมของ
เป็นเรื่อง
สุขภาพ มีทั้งสุขภาพมีความมั่งคั่ง มีอะไรบ้างมีสุขภาพมีความมั่งคั่งค็วามสัมพันธ์
แล้วก สาม
แล้วก็ความสำเร็จแล้วก็มี 30 Law of Life นะครับอันนี้ก็ฟังต่อๆกันได้เลย
เหมือนมินิคอร์สเลย
นี่แล้วก็ใช่เป็นมินิคอร์สเลย
มินิคอร์สเลยนะคะคุ้มมาก
แล้วก็ ที่เจ๋งคือนี่มันเป็นการ์ดนะคุณดูนะ
แล้วก็ดึงออกมา
นี่ให้ดู เสร็จแล้วก็ออกมาเป็น USB
โอ้โห
นี่
แบบใหม่ค่ะ
USB นี่เห็นไหม
แล้วก็
เสร็จแล้วก็เสียบเข้าไปข้างหลัง
เซลล์ทุกเซลล์ของร่างกาย
นี่อันนี้ก็จะเปิดใส่ USB ข้างหลังนะ
ได้รับการนำจากพลังต้นกำเนิดนี้ และมีความสามารถที่จะหาความสมดุลของเขาเอง ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตาม
อั
ทุกๆครั้ง
นนี้ดีมากเลย text
ดีมากเลยอ่ะ
ต้องบอกทุกคนนะ
จะไม่ได้แค่ได้ฟื้น
โปรแกรมสมองที่ผมใส่ให้อ่ะ เป็นเนื้อหาที่มัน top ของโลกจากอับราฮัมฮิกส์ คือผมไม่ได้แต่งเอง แล้วก็ คิดเอง แต่ว่าผมต้องการเอาของที่คุณภาพที่มันระดับโลกจริง ๆ
ค่ะ
ผมก็เลยแบบแปลเลยคราวนี้ต้องแบบ เป๊ะต้องเป๊ะ แล้วก็เอาที่มันเจ๋งจริง ๆ ของโลกผมคัดเลือกเอง 9,900 บาทนะครับจากราคา
ใช่ค่ะ
20,000 บาท ก็ถ้าเกิดใครซื้อกล่องบัณฑิตประกาศสิทธิ์ด้วย แล้วก็ไปเรียนคอร์สอัลฟาด้วยมีราคาพิเศษคุยกับทีมงาน
อืม โอ้
ของผมเลยนะครับ ไปวันเฉพาะวันนี้เท่านั้นนะ คุยกับทีมงานของผมบอกขอแพ็คคู่เลยเขาก็จะให้ราคาพิเศษเพิ่มขึ้นนะครับ
อุ้ย